สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของเพื่อน ไอ ที ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มีทิปดีๆมาฝากเช่นเดิมนะครับ O B S Studio EP สาม มาแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปถึง O B S Studio EP สาม ผมก็จะขอประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ช่องของจันทาวรแก้วหลวงคำก็ได้เปลี่ยนเป็นเพื่อน ไอ ที เรียบร้อยแล้วนะครับทำไมถึงเปลี่ยนจะให้เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ช่องของผมเมื่อก่อนนะครับก็คือจันทาวรแก้วหลวงคำนะครับ ได้อรรถรสในการเสพสื่อนะครับ เพื่อนไอทีนี้ก็จะมีผู้จัดการมากกว่าหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็จะไม่มีแค่ผมคนเดียวและท่านที่ติดตามช่องของผมก็คือจันทาวรแก้วหลวงคำนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจ เพราะว่าผมได้โอนย้ายช่องของจันทาวรแก้วหลวงคำมาอยู่เพื่อนไอทีเลย ท่านที่เคยติดตามช่องของจันทาวรแก้วหลวงคำก็จะมีชื่อช่องใหม่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนไอทีนั่นเองนะครับ เกริ่นมาประมาณนี้ก่อน เราไปต่อที่ O B S Studio เลยนะครับ ผมจันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็จะขอนำพาท่านไปรู้จักกับ O B S Studio EP สาม นะครับ ผมก็กด Windows M ไปที่หน้า Desktop ก่อนนะครับ
Desktop หนึ่ง of สามสิบหก
จากนั้นผมก็จะไปหา O B S Studio นะครับ
Off Studio ยี่สิบห้า of สามสิบหก
Enter เข้าไปเลยครับ เพื่อนๆก็ตามผมมาเลยนะครับ
สองเจ็ดจุด off สองเจ็ดจุดสองจุดสี่หก
วันนี้เราจะมารู้จักการสร้าง Scene และ Record นะครับ ก็คือบันทึกหน้าจอนะครับ ถามว่าถ้าเราไม่สร้าง Scene เราสามารถบันทึกหน้าจอได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองไปบันทึกหน้าจอดูว่าเขาจะพูดว่ายังไง
Set Setting Studio Start Virtual Camera Start Recording Check Box
อ้าว Start Recording Enter เข้าไป
Start Recording Check No source Dialog It looks like you haven't created any video source yet, so you will only be out at blank screen จุด Are you sure you want to do this? You can add source by clicking the plus icon under the source box in the main window at any time จุด Yes button Enter No source dialog
อ่า ผมขอ no ไปก่อนกันแล้วกันครับ
No button Off สองเจ็ด
ก็คืออ่าความหมายนะครับ ก็คือแบบว่าเรายังไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเลย ถ้าเราบันทึกไปตอนนี้ เขาจะเป็นหน้าจอดำมืดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาให้เขาบันทึกได้เลยนะครับ เราจำเป็นจะต้องไปเพิ่มหรือไป add สิ่งต่างๆ เข้ามาใน O B S Studio เสียก่อนนะครับ ก็คือ O B S Studio เนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะครับ อย่างเช่น Audio Input Capture ก็คือเสียงหรือไมโครโฟนนะครับ หรือ Display Capture ก็คือหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่ม Display Capture เข้ามา ไม่ว่าเราจะไปเปิดเพลง ไม่ว่าเราจะไปเปิด ซีรีส์ภาพยนตร์ หรือเราใช้งานแอปพลิเคชันอะไร เขาก็จะปรากฏอยู่ใน O B S Studio นะครับ ก็คือ เขาจะสามารถบันทึกได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราติดตั้ง O B S Studio ครั้งแรกนะครับ เขาก็จะมี scene มาให้ก็คือหนึ่ง scene หนึ่ง scene นี้จะไม่ได้เพิ่มอะไรมาเลยนะครับ เราจะลบออกก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วแท็บไปเลย
Start Word Studio Setting F สิบ Audio Volume สิบ Music Slash Properties for Desktop
แท็บไปเขาจะเงียบนะครับ ให้สังเกตเอานะครับ
Volume สิบ The New Desktop Audio Check Box Not Check
ใกล้ละ นี่ครับ เขาจะเงียบ เงียบครั้งที่หนึ่งก็จะเป็น scene นะครับ scene ที่เรายังไม่ได้เพิ่ม scene นี้จะเป็น scene ที่มา กับตอนที่เราติดตั้งเลยนะครับ แล้วเราจะเพิ่ม scene ทำยังไงนะครับ ถ้าเราจะเอา scene ที่เขาให้มานี้เลยได้ไหม ได้ครับ แต่ถ้าต้องการสร้าง scene ทำยังไง ถ้าต้องการสร้าง scene เมื่อมาถึงตอนที่เขาเงียบๆแล้วนะครับ ให้กดแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ เขาไม่พูดก็ช่างเขานะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า add นะครับ
Off หกสิบสี่ Windows Add Duplicate Add
นี่ add นะครับ ถ้าไม่เจอก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอ
Duplicate Add
add เมื่อเจอคำว่า add แล้วนะครับ ให้ enter ได้เลยครับ
Off สองเจ็ดจุดสองจุดสี่วงเล็บเปิดหกสิบสี่บิต Windows วงเล็บปิด Profile colon Title C colon Title Windows Add Screen Dialog Please enter the name of the screen edit Selected Screen สอง Add Screen Dialog Please enter the name of the screen edit Selected Screen สอง
เขาก็จะมีชื่อให้เลยนะครับว่าสกรีนสองหรือ scene สองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมใส่จันทาวรเข้าไปลองดูนะครับ
Selection
อ่าผมใส่เข้าไป enter
Off สองเจ็ด
ทีนี้ผมลองเลื่อนดู
สครีนจานทาวัน
นี่ครับ
สครีนจานทาวัน สครีน
สกรีนตัวนี้ก็คือค่า default ของเขาที่มาตอนติดตั้งนั่นเองนะครับ ส่วน
จานทาวัน
อันนี้ก็คือผม add เข้ามาใหม่นะครับ จากนั้นเราไม่พอใจเราต้องการลบทำยังไง เลื่อนหน้าจอให้ตรงกับ
สักจานทาวัน
อ่าผมจะลบชื่อผมทิ้งไปแล้วนะครับ ก็คือกดแอปพลิเคชัน แล้วก็ เลื่อนลูกศรมาหาคำว่า remove นะครับ
Off Duplicate Copy Paste Rename Remove
remove enter เข้าไป
Off สองเจ็ดจุดสองจุดสี่วงเล็บเปิดหกสิบสี่บิต Windows วงเล็บปิด Profile colon Title C colon Title Windows Confirm Remove Dialog R U Sure Wish to Remove จานทาวัน Yes button Enter Confirm Remove Dialog R U
เขาก็จะบอกว่า confirm remove นะครับ เขาโฟกัสอยู่ที่คำว่า yes อยู่แล้วนะครับ ผมก็ enter เข้าไป
Off สองเจ็ดจุด
จันทาวรก็ไปแล้วนะครับ เหลือแต่ scene ถ้าเกิดเหลือ scene เดียว เขาจะไม่อ่านนะครับ เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเขาจะไม่อ่านนะครับ ผมจะเอาแค่ scene เดียวนี่แหละนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเอา scene อะไรเพิ่ม เราสามารถสร้างได้มากกว่าหนึ่ง scene สอง scene สาม scene ขึ้นไปได้นะครับ ผมก็จะเอา scene ที่มากับค่า default ของเขานะครับ จากนั้นให้เราแท็บไปทีหนึ่ง เขาก็จะเงียบอีกนั่นแหละ แต่ไม่ต้องตกอกตกใจนะครับ อันนี้เราจะมาเพิ่มสิ่งต่างๆเข้าไปใน scene เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เพิ่มไปก็เหมือนที่ผมไปบันทึกเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า no source นะครับ เขาจะถามบอกว่ายังไม่มีอะไรที่จะให้บันทึกได้เลยนะครับ ท่านต้องการบันทึกต่อไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเราตอบ yes บันทึกต่อไป เขาก็จะเป็นหน้าจอดำมืดเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มอย่างแรกเลยที่เราต้องเพิ่มนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ให้เพิ่ม Audio Input Capture นะครับทำยังไงกด Application ครับ แล้วให้เลื่อนลงมา Add เหมือนเดิมครับ
Off หกสิบสี่ Windows Air
Add Collapse Enter เข้าไป
Audio Input Capture
ก็จะเจอ Audio Input Capture นะครับ โอ้ พูดติดๆขัดๆนะครับ
Audio Output Capture
ก็จะมี Audio Output Capture อันนี้ก็คือต้องการอยากให้ O B S Studio ส่งอะไรไปนะครับ ส่งเสียงอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ผมว่านะสำหรับผม ถ้าใครจำเป็นก็ add ได้นะครับอ้าวเรามาโฟกัสอยู่ที่
Audio Input Capture
Audio Input Capture นะครับ Enter เข้าไป
Off สองเจ็ดจุดสองจุดสี่วงเล็บเปิดหกสี่สี่บิต Windows วงเล็บปิด Profile colon title scene colon title Windows Create slash select source dialog Edit select Audio Input Capture Create slash select source dialog Edit select Audio Input Capture
เขาก็จะบอกว่า Edit Audio Input Capture นะครับ ให้เรา Enter เข้าไปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
Default
เขาก็จะเป็น default เพื่อจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรนะครับ กดแท็บไป
Combo box default down
Combo Box Default Down นะครับ ให้เลื่อนลูกศรลงมา
Stereo mix วงเล็บเปิด Realtek High Definition Audio วงเล็บ
นี่ครับ ก็ Stereo Mix
ไมโครโฟนวงเล็บเปิด Realtek High Definition ไลน์วงเล็บเปิด Virtual
ไมโครโฟน ไลน์หนึ่งอันนี้เป็น Cable Output ที่ผมติดตั้งไว้นะครับ ให้เราเลือก
ไมโครโฟนวงเล็บเปิด Realtek High Definition Audio วงเล็บปิด
ถ้าเราต้องการจะพูดนะครับ ให้เลือกไมโครโฟนนะครับ จากนั้น Enter เลยครับ
ไมโครโฟนวงเล็บเปิด Realtek High Definition Audio วงเล็บปิด
เราก็จะได้ไมโครโฟนนะครับ ที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ ทีนี้ในสิ่งที่เราต้องการไปเพิ่มอีกก็คือ Display Capture นะครับ ก็คือจะให้เขาเห็นหน้าจอด้วยนะครับ ก็กด Application แล้วก็ไปที่ Add เหมือนเดิมครับ
Off หกสิบสี่ Windows Air
Add Collapse Enter
Audio Input Capture
ให้เลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า Display Capture ครับ
Audio Graphic Color Source Display Capture
เจอแล้วนะครับ Enter เข้าไป ปั้งเข้าไปให้
สองเจ็ดจุดสองจุดสี่วงเล็บเปิดหกสิบสี่บิต Windows วงเล็บปิด Profile colon title scene colon title Windows Create slash select source dialog Edit select Display Capture Create slash select source dialog Edit select Display Capture
Enter เข้าไปอีกครับ
Display หนึ่ง colon หนึ่งพันยี่สิบสี่เจ็ดร้อยหกสิบแปดศูนย์
จากนั้นเราก็แท็บหรือ Shift Tab ก็ได้นะครับ มาหาคำว่าโอเคครับ ผม Shift Tab
Display OK button
โอเค Enter ครับ
Display หนึ่ง colon หนึ่งพันยี่สิบ
ถ้าเราเพิ่มมากกว่าหนึ่งอันนะครับ พอเราเดี๋ยวนะผม Shift Tab ผม Shift Tab มาหาคำว่า Scene ก่อน เขาจะเงียบนะครับ เขาจะไม่มี เพราะว่าผมมีแค่ scene เดียว เขาจะไม่อ่าน แต่ถ้าเราแท็บไป อ่าก็จะมี
Display ไมโครโฟนวงเล็บเปิด Realtek
เราเลื่อนมันก็จะมี Display Capture กับไมโครโฟนนะครับ ถ้าเราอยากจะลบตัวใดตัวหนึ่งออกอย่างเช่นผมต้องการจะลบ
Display ไมโครโฟนวงเล็บเปิด Realtek High Def
อ่าผมต้องการจะลบไมโครโฟนออกไปนะครับ เพราะว่าผมไม่จำเป็นต้อง add เข้ามานะครับ เพราะว่าผมติดตั้ง Audio Cable Output แล้วนะครับ ผมก็ทำการ
ดิสไมโครโฟนวงเล็บเปิด Realtek High Definition Audio วงเล็บปิด
ผมต้องการจะลบออกนะครับ ผมก็กด Application แล้วก็ไปหา Remove เหมือนเดิมครับ
Off Remove Off สองเจ็ดจุดสองจุด
พอเจอ Remove Enter ได้เลยครับ จากนั้น
No button Enter
เขาก็จะถาม
Yes button Enter
yes เขาก็โฟกัสอยู่ที่ yes อยู่แล้วนะครับ ก็ enter เข้าไป
Off สองเจ็ด
ผมก็จะมีแค่ Display Capture อย่างเดียวนะครับ เราก็พร้อมที่จะบันทึกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆแท็บไปหาคำว่า Start Recording ได้เลยครับ
Audio Mix Speed Duration Control Start Start Virtual Camera Check Start Recording Check Box Not Check
อ่า Start Recording ถ้าเกิดแท็บเลยไปก็จะเป็น
Start Virtual Camera Check Box
Start Virtual Camera นะครับ ก็ให้ Shift Tab มา
Start Recording Check Box Not Check
Start Recording นะครับ เมื่อเจอแล้วกด Space Bar เข้าไป เขาก็จะไม่ถามแล้วนะครับ อย่างเช่นผมลองกด Space Bar เพื่อบันทึก
Check Stop Recording
เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะไม่ถาม No Source อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็บันทึกหน้าจออยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าเราอยากจะหยุดล่ะ เขาก็โฟกัสอยู่ที่
Stop Recording Check Box Focus Check
Stop Recording อยู่แล้วนะครับ ผมก็กด Space Bar
Not check Stop Recording
เรียบร้อยนะครับ วิดีโอของเขาก็จะอยู่ที่ User Folder ของเราหรือ This พี ซี นะครับ ผมปิดออกไปก่อน
Record
ผมกด Windows M มาที่หน้า Desktop
Desktop
แล้วก็กดปุ่ม Home ไปที่ Admin
Admin หนึ่ง off สามสิบหก
หรือเพื่อนๆจะเข้า
ดี พี ซี ยี่สิบ
This พี ซี ก็ได้นะครับ แต่ผมเข้า Admin
Admin หนึ่ง off
เข้าไปปุ๊บ
File Explorer Admin icon
แล้วก็กดตัว V Vector หาวิดีโอนะครับ
วิดีโอสิบหก off ยี่สิบ
แล้วก็ Enter เข้าไป
Icon วิดี สี่ เค วิดีโอดาวน์โหลดเดอร์
อันนี้เป็น สี่ เค วิดีโอของผมนะครับ ไม่เกี่ยว เลื่อนลงมา
สองพันยี่สิบสองศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดสิบสองศูนย์ห้า เอ็ม พี สี่ ห้า off
นี่ครับ อ่า มันก็จะมีอยู่นี้ครับ
Capture สองพันยี่สิบสอง
เล่นได้ไหม เล่นได้ครับ ลอง ลองดู
V S Check Stop Recording
เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะไม่ถาม no source อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็บันทึกหน้าจออยู่นะครับ ตอนนี้
วิดีโอไอ
อ้าว นั่นแหละครับเดี๋ยวผมลบออกก่อน
แคป Delete วิดีโอไอ
เป็นไงกันบ้างนะครับ O B S Studio วิธีสร้าง Scene และบันทึกหน้าจอไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขไร้โรคภัย ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ ขอให้กดไลค์กด Subscribe ชื่อช่องใหม่ด้วยนะครับ เพื่อน ไอ ที นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามอยู่แล้ว ถ้าเห็นชื่อเพื่อนไอทีก็อย่าตกอกตกใจนะครับ นี่เป็นชื่อช่องใหม่ของผมที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ให้น้องๆเขามาเป็นผู้จัดการช่วยอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ เพื่อจะได้อรรถรสในการเสพสื่อนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ